รวมความรู้ด้านนิติศาสตร์ สร้างภูมิคุ้มกันภัยด้วยกฎหมายใกล้ตัว กับรายการ จุฬ.นิติมิติ โดยคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังรายการ LawChula นิติมิติ พื้นที่ส่งต่อมุมมองทางด้านกฎหมาย จากคณาจารย์คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในกฎหมายด้านต่างๆ
รายการ LawChula นิติมิติ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลา 11:05 น. ถึง 11:30 น.ทางจุฬา Radio Plus หรือสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย FM 101.5 MHz วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน นางสาวเจนิส โล นิสิตชั้นปีที่ 4 คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
และผมกรณ์ ศวัสกร ปิติวรยุทธ นิสิตชั้นปีที่ 2 คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พวกเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ
วันนี้พวกเราก็จะนำท่านผู้ฟังมาพบกับประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจอีกเช่นเคยนะคะ โดยประเด็นที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือเรื่องความผิดเกี่ยวกับศาสนาค่ะ วันนี้พวกเราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.ชัชพล ไชยพร อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาเป็นแขกรับเชิญเพื่อให้ความรู้ทางด้านกฎหมายในประเด็นนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับเทนนิสครับสวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมก่อนอื่นครับก็อยากจะรบกวนให้อาจารย์เนะครับช่วยเล่าให้พวกเราฟังสักนิดหนึ่งครับว่า ทำไมเนี่ยถึงจะต้องมีความผิดเกี่ยวกับศาสนาในประมวลกฎหมายอาญาของเราด้วยครับ
แหมช่วงนี้เรื่องศาสนาฮอตเนาะ
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าไปดูในหน้าข่าวต่างๆก็มีเรื่องศาสนาโน่นศาสนานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธศาสนาในสังคมไทยเนี่ยเป็นของที่อยู่คู่กันกับชาติไทยมาช้านานเราก็มีพระภิกษุสามเณรมีนักบวชแล้วก็นอกจากศาสนาพุทธแล้วเราก็ยังมีศาสนาอื่นเช่นศาสนาคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิกข์แล้วก็ความเชื่อที่เป็นลัทธิเป็นกลุ่มชนต่างๆที่หลากหลายแตกต่างกันนะครับจริงๆแล้วความผิดเกี่ยวกับศาสนาเราก็คิดว่าคุ้มครองศาสนาทั้งกรทั้งเจนิสนี่เรียนอาญาภาคความผิดกันมาหรือยังก็คงเรียนกันมาแล้วใช่ไหมครับแหมทำหน้าเลิกเลิกลักลักเนี่ยสงสัยลืมกันไปหมดแล้วก็คงจำได้ว่าผมเคยสอนไปนะครับว่า ความผิดเกี่ยวกับศาสนาที่ปรากฏในประมวลกฎหมายอาญานั้นน่ะมีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองสังคมนะครับไม่ได้คุ้มครองศาสนาใดศาสนาหนึ่งแต่ศาสนาเป็นเรื่องสำคัญในหมู่ชนทั้งปวงในโลกนี้เพราะการทะเลาะเบาะแว้งกันในสังคมส่วนใหญ่แล้วก็เกี่ยวพันกับเรื่องความเชื่อศาสนาทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่าย้อนไปในประวัติศาสตร์ของโลกเราจะพบได้ว่าสงครามศาสนาบางทียืดเยื้อนานถึง 300-400 ปีก็มีก่อให้เกิดศาสนาใหม่ๆก็มีก่อให้เกิดลัทธินิกายใหม่ๆก็มีบางทีผู้คนก็ล้มตายไปเพราะว่าความเชื่อในทางศาสนาดังนั้น นักกฎหมายเนี่ยเขามักจะพูดกันบอกว่า ถ้าจะเถียงอะไรก็เถียงกันไปเถอะแต่อย่าเถียงกันเรื่องศาสนาเพราะเป็นความรู้สึกที่อยู่ในลึกซึ้งในความรู้สึกของจิตใจผู้คนแล้วก็เป็นครรลองของชีวิตฉะนั้น การใช้ศาสนาเป็นอุปกรณ์ในการทะเลาะเบาะแว้งกันในการยกขึ้นเป็นการถือเขาถือเราก็จะทำให้สังคมในรัฐนั้นน่ะไม่สงบสุขฉะนั้นประมวลกฎหมายอาญาจึงบัญญัติความผิดเกี่ยวกับศาสนาเอาไว้ไม่ใช่เพื่อคุ้มครองศาสนาใดศาสนาหนึ่งในประเทศไทยแต่เพื่อคุ้มครองความผาสุกของคนในสังคมไม่ให้หยิบเอาศาสนานั้นมาเป็นประเด็น แตกแยกบาดหมางแล้วก็ทำให้รัฐนั้นเสียสวัสดิภาพไปนะครับฉะนั้นนี่ก็คือที่มาเบื้องหลังของความผิดเกี่ยวกับศาสนาเราต้องเข้าใจว่าประมวลกฎหมายอาญาของเรานั้นสร้างขึ้นด้วยระบบความคิดแบบตะวันตกที่เรียกว่าเป็น secular state ก็คือเป็นรูปแบบที่แยกศาสนาจักรออกจากอาณาจักรแต่ไม่ได้แปลว่าศาสนาจะไม่พึงปรากฏอยู่ในกฎหมายเลยไม่ใช่นะครับฉะนั้นความผิดเกี่ยวกับศาสนามีไว้เพื่อคุ้มครองพวกเราผู้เป็นพลเมืองแล้วก็เป็นสมาชิกในสังคมนี้เองนั้นถ้าเกิดว่าเราไปพลิกดูในประมวลกฎหมายอาญาพอจะจำได้ไหมว่ามีกี่มาตรา
อื
แหม
ม
เลิกลักกันเชียวอ้าวก่อนที่จะตื่นเต้นมากไปกว่านี้เฉลยให้ก็ได้ในฐานะครูบาอาจารย์มีอยู่3มาตราเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
206 ค่ะ
เก่งแล้วก็ไงอีก
แล้วก็207กับ208ครับ
ถูกต้องก็ถ้า3มาตรามันก็ต้องมีแค่นี้แหละนะถ้าเริ่มต้นถ้าเจนิสเริ่ม206แล้วก่อนก็ต้องไหลต่อไปเป็น207 208จนได้แหละมาตราทั้ง3มาตรานี้เนี่ยมีเนื้อหาที่แตกต่างกันนะครับเพราะว่า มาตราแรกเนี่ยเป็นการพูดถึงเรื่องวัตถุและสถานในศาสนาในขณะที่มาตราที่2เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประชุมกันในขณะที่มาตราที่3เนี่ยเป็นเรื่องของนักบวชนะฉะนั้นทั้ง3มาตราเนี่ยจำง่ายๆ206เป็นเรื่อง วัตถุสิ่งของสถานที่ มาตรา207เนี่ยเป็นเรื่องการประชุมกันนมัสการการบำเพ็ญกุศลการทำบุญญพิธีต่างๆมาตรา208เป็นเรื่อง การสวมเครื่องแบบนักบวชทั้งหลายยูนิฟอร์มว่างั้นเถอะ
ครับ
ทีนี้มาที่มาตรา206อ่านให้ท่านผู้ฟังฟังก่อนนะครับว่า มาตรา206นะครับผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆแก่วัตถุ หรือสถานอันเป็นที่เคารพในทางศาสนาของหมู่ชนใดอันเป็นการเหยียดหยามศาสนานั้นต้องระวังโทษ โทษไม่น้อยด้วยล่ะโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง7ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ องค์ประกอบของมาตรานี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะจำแนกเนี่ยเป็นองค์ประกอบภายนอกก็คือผู้ใดกระทำการด้วยประการใดๆแต่ข้อพึงสังเกตคือแก่วัตถุหรือสถานอันเป็นที่เคารพของศาสนาในหมู่ชนใด
ทีเนี้ยครับในคำเนี้ยที่ครับสำหรับคำที่ว่าวัตถุแล้วก็สถานอันเป็นที่เคารพในทางศาสนาของหมู่ชนใดเนี่ยจริงๆแล้วอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังครับว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่
เนี่ยก็คือประเด็นที่อยากที่จะให้หยิบยกขึ้นมาถามนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า วัตถุหรือสถานเนี่ยหลายคนเผลอไปคิดถึงบุคคล สมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมชี้หน้าด่าพระภิกษุรูปหนึ่ง ผิดมาตรานี้ไหม
อืม
พระภิกษุจะเป็นวัตถุไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่สถานไหม
ไม่ครับ
ไม่ใช่ฉะนั้นมาตรานี้คุ้มครองวัตถุหรือสถานอันเป็นที่เคารพในทางศาสนาของหมู่ชนใดดังนั้น ถ้ากระทำต่อบุคคลในทางศาสนาไม่เกี่ยวกับมาตรานี้นะครับตัวอย่างของการกระทำเช่นอะไรกระทำด้วยประการใดๆก็คือไม่ว่าจะด้วยกิริยาท่าทางเช่นไปตบหน้าพระพุทธรูปเอาเท้าไปลูบหน้าพระเยซูหรือว่า ขึ้นไปถมน้ำลายอยู่บนธรรมาสน์อย่างเงี้ยนี่ก็เป็นวัตถุในทางศาสนาหรือขึ้นไป ทุบ พระเจดีย์หรือขึ้นไปกระทำกิริยาล้อเลียนอยู่บนรอยพระพุทธบาทหรือว่าธรรมจักรอันเป็นวัตถุที่พึงเคารพในทางศาสนาอันนี้คือวัตถุ แต่ว่าถ้าเป็นพระเจดีย์พระวิหารอุโบสถ ศาลาการประเรียนอันนี้เรียกว่าสถานในทางศาสนาหรือมัสยิดหรือสุเหร่าหรือว่า โบสถ์คริสต์อย่างเนี้ยนะครับเนี่ยว่าสถานในทางศาสนาส่วนวัตถุในทางศาสนาถ้าเกิดว่าเป็นศาสนาพุทธเราก็คงจะคุ้นเคยกันพระพุทธรูปต้นพระศรีมหาโพธิ์ หรือว่า พระธรรมจักรหรือว่าพระพุทธบาทหรือพระบรมสารีริกธาตุอย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นศาสนาคริสต์ก็จะเป็นรูปนักบุญพระแม่แม่พระหรือว่าเป็นพระเยซูหรือว่าเป็นรูปกางเขนอย่างนี้ก็เป็นวัตถุในทางศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็มีพระเจ้ามากมายส่วนสถานก็คืออย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสุเหร่าไม่ว่าจะเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลใดๆในทางศาสนาถ้าไปทำการเหยียดหยามด้วยประการใดๆไม่ว่าทางกายก็ดีทางวาจาก็ด้วยนะสมมติไปพูดเหยียดหยามดูหมิ่นหลวงพ่อพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารอย่างนี้แล้วทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นลักษณะของการเหยียดหยามนั้นก็อาจจะเข้าข่ายความผิดของมาตรา206แต่ต้องย้ำนะว่าอันเป็นการเหยียดหยามศาสนา ฉะนั้นสมมุติว่ามีพระพุทธรูปองค์หนึ่งมีศิลปะที่ไม่ค่อยจะงดงาม
อืม
เราก็วิพากษ์บอกว่าเนี่ยดูสิพระกันท่านก็สั้นข้างยาวข้างพระเนตรท่านก็หลุดล่วงลงมาอย่างเนี้ยเราเป็นการดูหมิ่นศาสนาไหม
อืม
เหยียดหยามศาสนาไหม
ไม่นะครับ
ไม่หรอกครับมันก็เป็นการอธิบายในทางศิลปะฉะนั้นต้องมีลักษณะแห่งการเหยียดหยามศาสนาแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะไม่ได้จำกัดศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะครับนี่ก็คือความผิดแรกที่ควรจะทราบเอาไว้ในมาตรา206นะครับฉะนั้นสมมุติว่า ถ้าเกิดผมไปทำกิริยาอันไม่เหมาะสมกับเจ้าแม่ตะเคียนที่ตั้งอยู่ริมทางหลวงแห่งหนึ่งเนี่ย จะเข้ามาตรา206นี่ไหมคิดว่าเข้าไหม
คิดว่าไม่เข้าค่ะ
อ๋อทำไมล่ะ
เพราะว่า แม่ตะเคียนไม่ได้เป็นวัตถุหรือสถานอันเป็นที่เคารพในทางศาสนาใดศาสนาหนึ่งค่ะ
ใช่ ไม่รู้ว่าแม่ตะเคียนนี่สังกัดอะไรเนาะ <laughs> นะครับไม่รู้ว่าแม่ตะเคียนเป็นศาสนาคริสต์พุทธหรือพราหมณ์ฮินดูหรือซิกที่ไหนเป็นความเชื่อดังนั้นเราจะตีกรอบความผิดในมาตรานี้เฉพาะในความหมายของวัตถุทางศาสนา
ค่ะ
ซึ่งศาสนาที่ว่าเนี่ยต้องเป็นศาสนาที่เป็นทางการที่เรายอมรับนับถือกันว่าเป็นศาสนาเช่นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิกนะครับอาจจะมี ไม่รู้ล่ะถ้าเกิดว่าศาลจะนิยามว่าเต๋าหรือขงจื่อเป็นศาสนาก็อาจจะเป็นศาสนาแต่ถ้าเกิดว่าในสังคมไทยก็อาจจะไม่นับเป็นศาสนาก็ได้อาจจะเป็นความเชื่อลัทธิในทาง จีนคณะหมู่ชาติพันธุ์ชาวจีนก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นความยืดหยุ่นของกฎหมายที่จะต้องใช้ดุลพินิจ ให้สมกับกาลเทศะในภูมิภาคนั้นๆฉะนั้นเจ้าพ่อเจ้าแม่พญานาคี นางตานีแม่นาคพระโขนงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คงจะไม่ได้อยู่ในความหมายของมาตรา206นะฉะนั้นมาตราต่อไปนะครับที่จะอธิบายคือมาตรา207นะครับมาตรา207ที่ว่านั้นก็คือผู้ใดก่อให้เกิดการวุ่นวาย ขึ้นในที่ประชุมศาสนิกชนเวลาประชุมกันนมัสการหรือกระทำพิธีกรรมตามศาสนาใดๆโดยชอบด้วยกฎหมายต้องระวังโทษ ส่วนโทษเท่าไหร่ให้ท่านผู้ฟังไปเปิดหาอ่านเอาเองนะครับ นักกฎหมายเขาไม่จำโทษกัน นะครับแต่รู้ว่าก็มีโทษทางอาญานั่นแหละนะวุ่นวายที่ว่านี่มันเป็นยังไงลอง ก่อนลองยกตัวอย่างวุ่นวายสิ
อาจจะไปโวยวายได้ไหมครับ
ใช่ได้สมมุติว่ากำลังฟังเทศกันอยู่ในวันธรรมสวนะ อยู่มาวันหนึ่งก่อนเมา ถือปืนเข้าไปควงแล้วบอกเฮ้ยหลวงพ่อลงจากธรรมะเดี๋ยวนี้นะอย่างเนี้ยก่อให้เกิดความวุ่นวายในการประชุมกันในทางศาสนาไหมแน่นอนชัดเจนถ้าอย่างนั้นกรก็จะผิด207เลยล่ะเพราะว่านี่คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในการประชุมศาสนิกชนเวลาประชุมกันนมัสการหรือกระทำพิธีกรรมตามศาสนาใดโดยชอบด้วยกฎหมายแต่สมมุติว่า หลวงพ่อกรนะ หลวงพ่อกรบอกว่านี่ การจะทำบุญยิ่งใหญ่เนี่ยจะต้องเอาชีวิตคนเนี่ยไปสังเวยบูชายันว่าแล้ว เจนิสก็บอกทนไม่ได้ละหนูต้องวิ่งเข้าไปห้ามละในฐานะที่หนูเรียนกฎหมายมาว่าการฆ่าคนเนี่ยเป็นความผิดตามกฎหมายฉะนั้นหนูเข้าไปขวางการบูชายัน ผิดมาตรา207ไหม
ไม่ผิดค่ะ
เพราะอะไรล่ะคะ
เพราะว่าการที่ไป ห้ามการ ละเมิด
กฎหมาย
กฎหมายหรือว่าชีวิตของมนุษย์ก็ ไม่ใช่เป็นการที่กระทำการวุ่นวาย
ใช่ถูกต้องเพราะอะไรเพราะในมาตรา207พูดอย่างชัดเจนว่าพิธีกรรมตามศาสนาใดโดยชอบด้วยกฎหมายการฆ่าคนไม่ใช่โดยชอบด้วยกฎหมาย สมมุติว่ามีศาสนาใดศาสนาหนึ่งบอกว่าต้องเอาวัวมาแล่เนื้อเอาเกลือทาทีละชิ้นทีละชิ้นให้วัวตายอย่างทรมานอย่างนี้ก็อาจจะผิดพระราชบัญญัติ การคุ้มครองสัตว์มีการทารุณกรรมสัตว์คุณเข้าไปขัดขวางเนี้ยไม่ผิดตามมาตรา207นะครับหรือว่ามีศาสนาใดศาสนาหนึ่งบอกว่าต้องเสพเฮโรอีนอย่างเนี้ยไอ้อย่างเนี้ยมันไม่ใช่อยู่แล้วล่ะนี่ไม่ใช่พิธีกรรมโดยชอบด้วยกฎหมายแต่ว่าการก่อให้เกิดความวุ่นวายในการประชุมศาสนิกชนในเวลาประชุมกันนมัสการหรือกระทำพิธีกรรมตามศาสนาใดๆเนี่ยก็มีกรอบอยู่เหมือนกันนะครับเช่นว่าอะไร เช่นสมมุติว่าก่อนจะไปบวช
ครับ
แห่มันซะ20กิโลตั้งแต่บ้านไปจนถึงวัดนะครับเปิดรถแห่กันชึงชังชึงชังชึงชังเสียงสนั่นหวั่นไหวทั่วหมู่บ้านไปหมดเลยระหว่างทางที่แห่นาคพ่อนาคกรเนี่ยจากบ้านไปที่วัดเนี่ย ระหว่างนั้นเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการประชุมกันในทางศาสนา
อืม
แต่เป็นประเพณี นะครับเป็นประเพณีคุณจะโห่คุณจะหิ้วอะไรคุณก็หิ้วคุณก็โห่ไปถ้าเกิดว่ามีใครมาวุ่นวายโยนประทัดใส่มายิงปืนใส่ก็อาจจะผิด ในประมวลกฎหมายอาญาแต่มาตราอื่นนะ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องการประชุมกันในศาสนาแต่ถ้าเกิดว่าไปถึงวัดแล้ว พ่อนาคเข้าไปสู่อุโบสถ พระอุปัชฌาย์กำลัง ให้ศีลกำลังจะ บวชสามเณรอะไรเงี้ยว่าแล้วคุณก็โยนประทัดใส่อุปัชฌาย์กับพ่อนาคนั้นตกอกตกใจร้องวีดว้ายกันลั่นอุโบสถนั่นเนี่ยผิดแล้วนะ
ครับ
เพราะนั่นคือพิธีการในทางศาสนาแล้วนะครับหรือว่า สมมุติว่าเจนิสกำลัง สมมติว่าเข้าไปในมัสยิดอย่างเงี้ยนะครับกำลังละหมาดวันศุกร์ อยู่มาวันหนึ่งก่อนเกิดเกลียด มุสลิมอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้แล้วโยนอาหารไม่ฮาลาลเข้าไป เช่น สุกรหรือสุนัขอย่างเนี้ยนะครับเข้าไปในกลางวงของการประชุมกันนมัสการของศาสนาอิสลามอย่างเนี้ยต่อให้ไม่ใช่ประทัดไม่ใช่ปืน ก็เป็นการก่อให้เกิดความวุ่นวายในศาสนิกชนนะครับนี่ก็เป็น ลักษณะความผิดในมาตรา207
แล้วการแต่งกายเป็นนักบวชเพื่อเล่นละครมีความผิดตามมาตรา208ไหมคะ
แหมช่างสงสัยเคยเห็นใช่ไหมหลวงพี่เท่งหลวงพี่อะไรเงี้ยนะบางทีก็ มีไป แต่งตัวเป็นพระออกมา ทำพูดจาตลกโปกฮาในละครก็มี มาตราถัดไปที่เราจะต้องรู้ไว้นะครับคือมาตรา208มาตรา208บอกว่าผู้ใดแต่งกายหรือใช้เครื่องหมายที่แสดงว่าเป็นภิกษุ สามเณรนักพรต หรือนักบวชในศาสนาใดโดยมิชอบ เพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่าตนเป็นบุคคลเช่นว่านั้นต้องระวังโทษ มาตรา208เนี่ย จะสังเกตได้ว่าการแต่งกายเป็นนักบวชศาสนาใดๆเนี่ย มันจะก่อให้เกิดความรู้สึกเลื่อมใสก่อให้เกิดความศรัทธาก่อให้เกิดความรู้สึก มีอิทธิพลทางใจแก่ผู้ได้พบเห็นสมมุติว่า พระเดินมา เราเป็นพุทธศาสนิกชนเราก็ยกมือไหว้บางทีถ้าถือบาตรมาเราก็ใส่บาตรนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อ ใน ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเดินมามีน้ำเสกอยู่ในมือมาพรมไอ้เราก็รู้สึกว่าหลวงพ่อก็คงมา bless มาอวยพรอวยชัยเราแต่ปรากฏสมมุติว่าก่อนเป็น คนพาลสันดานหยาบ <laughs> ไม่ได้มีศีลมีธรรมไม่ได้อยู่ในบวชเบิดอะไรกับเขาเลยแล้วมาทำท่าเป็น พระภิกษุห่มจีวรขึ้นมาถือบาตรมายื่นใส่หน้าผมก็หลงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพระอย่างเงี้ยก็ให้ลาภให้สักการะไปอย่างนี้มันก็เป็นการหลอกลวงเขาโดยมิชอบอะเนาะนะครับฉะนั้นในมาตรา208เนี่ย ก็เลยบอกว่าผู้ใดแต่งกายหรือใช้เครื่องหมายที่แสดงว่าเป็นภิกษุสามเณรคำว่าภิกษุสามเณรหมายถึงบรรพชิตในพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะครับ แต่ในมาตรานี้ยังพูดถึงว่านักพรต หรือนักบวชในศาสนาใด ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักบวชในศาสนาอื่นในศาสนาเต๋าในศาสนา คริสต์ในศาสนาขงจื่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็มีชุดเฉพาะของเขานะครับการที่จะเข้าสู่ศาสนานั้นๆก็ต้องมีการบวชมีพิธีการหรือว่ามีเงื่อนไขในตามศาสนานั้นๆ กฎหมายอาญาไม่ได้ก้าวเข้าไปสู่เงื่อนไขของการไม่ได้ลงรายละเอียดว่าองค์ประกอบแห่งการเข้าไปเป็นพระภิกษุกฎหมายอาญาจะต้องบัญญัติไว้ว่าต้องทำยังไงอันนั้นเป็นเรื่องของพระธรรมวินัยนะครับฉะนั้น การเป็นพระภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชในศาสนาใดต้องไปดูเงื่อนไขของศาสนานั้นว่ามาเป็นนักบวชในศาสนานั้นด้วยวิธีใดนะครับ ถ้าเป็นวิธีการโดยชอบเขาก็มีสิทธิ์ใช้คำว่าท่านแล้วกันท่านก็มีสิทธิ์ที่จะสวมยูนิฟอร์มของนักบวชในศาสนานั้นๆโดยชอบฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่มี สิทธิ์ในการที่จะสวมแล้วก็ไปสวมเครื่องแบบอย่างนั้นน่ะ แล้วต้องมีเจตนาพิเศษคือเพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่าตนเป็นบุคคลเช่นว่านั้น จึงจะมีความผิดตามมาตรา208ดังนั้นนี่ก็คือการตอบคำถามของเจนิสว่าแล้วหลวงพี่เท่งเนี่ย ที่บวชกันแล้วก็ออกไปเป็นเล่นละครหรือเล่นภาพยนตร์อยู่ในนั้นน่ะเขามีความผิดตามมาตรา208ไหม
ไม่มีค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าไม่มีเจตนาพิเศษที่จะทำให้คนอื่นเชื่อว่าเขาเป็นนักบวช
ในศาสนานะใช่เราก็รู้กันว่านั่นน่ะมันคือการแสดงละครมันคือการแสดงภาพยนตร์นะครับแต่บรรดาพระปลอมบวชอาจจะถือว่าพระปลอมบวชคนปลอมเป็นพระไม่ใช่ว่าพระปลอมบวชไม่มีหรอกนะครับอย่างเนี้ย
ตามที่อาจารย์กล่าวค่ะ
คนปลอมเป็นพระเช้าขึ้นห่มจีวรไปยืนอยู่กลางตลาดเปิดบาตรรับ ปัจจัยรับข้าวของอาหารอย่างเงี้ยไอ้อย่างเนี้ยผิดมาตรา208แน่นอนหรืออยู่มาวันหนึ่ง เจนิสไปห่มผ้าแต่งตัวเป็นภิกษุณีไต้หวันเดินไปเดินมาประกาศศาสนาพุทธมหายานอยู่แถวเนี้ยอย่างเนี้ยก็ผิดนะครับเพราะว่าเป็น นักพรตในศาสนาใดนะครับฉะนั้นนี่ก็คือลักษณะความผิดในมาตรา208ที่เราจะต้องมาพิจารณากันในรายละเอียดอีกนิดหนึ่ง ว่าเอ๊ะ พระสึกโอเคอันนี้เข้าใจสึกแล้วก็เป็นฆราวาสกลับมานุ่งห่มจีวรไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
แต่มันมีการขาดจากความเป็นพระโดย automatic อย่างหนึ่งนะ ที่เรียกว่าปาราชิก เคยได้ยินใช่ไหมครับ
เคยได้ยินครับ
ปาราชิกเนี่ย คืออะไร ฆ่ามนุษย์ ลักทรัพย์เกิน5มาศก อวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนเช่นบอกว่าฉันได้ฌานสมาบัติเหาะเหินเดินอากาศเห็นนรกเห็นสวรรค์เป็นพระอรหันต์อะไรก็ไม่รู้ล่ะนะครับและอีกประการหนึ่งเรื่องสำคัญของบรรพชิตในพุทธศาสนาเลยคือเสพเมถุน
ครับ
นะครับไปเสพเมถุนกับผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีหรือแม้แต่ทวารของสัตว์ก็ดีเนี่ยขาดจากความเป็นพระภิกษุทันทีทีเดียวล่ะเฮ้ แล้วพวกเนี้ย ถ้ายังห่มครองจีวรอยู่เนี่ย ผิดมาตรา208ไหม
อืม
อันนี้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าในทางพระวินัยเนี่ยก็จะต้องมี การลงโทษในรูปแบบของพระธรรมวินัยที่เรียกว่านิคหกรรม ต้องมีกฎหมายคณะสงฆ์ต้องมีกฎมหาเถรสมาคมมาทำนิคหกรรมที่จะมาชี้ชัดว่าคนเนี้ยต้องโทษเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ต้องโทษปาราชิกแล้วไปเถอะแต่จริงๆแล้ว โดยธรรมดาของพระวินัยเนี่ยระบุว่าคนเหล่านั้นเนี่ยขาดจากความเป็นพระภิกษุทันทีครับ
อืม
ฉะนั้นมีความเห็นของนักวิชาการ สำคัญในทางกฎหมายอาญาก็คือศาสตราจารย์ทวีเกียรติมีนกนิษฐ์นะครับท่านบอกว่าในเมื่อการเป็นพระภิกษุเกิดขึ้นด้วยพระธรรมวินัย ถ้าเกิดว่าขาดจากความเป็นพระภิกษุโดยพระธรรมวินัยนั่นแปลว่าคนนั้นไม่มีสิทธิ์นุ่งห่มจีวรแล้ว ฉะนั้นคนที่เป็นปาราชิกแล้ว แล้วก็ยัง ครองจีวรอยู่ก็ถือว่าลวงโลกอยู่ ตามมาตรา208นี้เช่นเดียวกันดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นพระภิกษุหรือสามเณรหรือว่านักพรตหรือนักบวชที่พ้นสถานะของบรรพชิตเหล่านั้นไปแล้วหรือนักบวชเหล่านั้นไปแล้วยังครองยูนิฟอร์มเหล่านั้นอยู่ก็ผิดมาตรา208นี่ก็คือ3มาตราแค่นี้เองนะครับที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามีไว้เพื่ออะไรคุ้มครองอะไรครับก่อน
คุ้มครอง สังคมนะครับ
ใช่ครับคุ้มครองสังคมให้สงบสุข เราดูข่าวแล้วก็ เฮ้ย บางทีเราก็ถอนใจแต่มันเป็นธรรมดาครับมีอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลมีอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยตั้งศาสนาทั้งหลายขึ้นใหม่ๆศาสนาแปลว่าคำสอนนะครับแต่องค์กรทางศาสนาก็ดีบุคคลในทางศาสนาก็ดีมันอาจจะมีความผันแปร เปลี่ยนไปมีความเสื่อมความรุ่งเรืองขึ้นลงเป็นธรรมดา แต่คำสอนของศาสนานั้นน่ะ เป็นครรลองของจิตใจและความประพฤติที่ดีงามทั้งสิ้นนะครับไม่มีศาสนาที่ดีงามศาสนาไหนสอนให้คนประหัตประหารเบียดเบียนเลวทรามทุจริตกัน ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามั่นในศาสนารับรองความผาสุกจะเกิด แต่ถ้าหยิบยกเอาศาสนามาทะเลาะกันรับรองพังพินาศสงครามเกิด ดังนั้นมาตราทั้ง3มาตรานี้จึงมีไว้เพื่อคุ้มครองสังคมให้สงบสุขโดยไม่มีใครเอาเงื่อนไขในทางศาสนาหรือวิธีการ บ่อนเบียนหรือว่าดูถูกกันดูหมิ่นกันทำลายกันหรือว่าก่อให้เกิดความวุ่นวายกันในทางศาสนาเข้ามาใช้เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้รัฐนั้นสั่นคลอนทำให้โลกนี้ไม่สงบสุขนี่ก็คือวัตถุประสงค์ที่เล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับศาสนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับใครที่สนใจที่จะมาศึกษาเรื่องราวของกฎหมายมากกว่านี้นะครับคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีหลักสูตรหลายหลักสูตรทีเดียวนะครับนอกจากบรรดาน้องๆที่เข้ามาในหลักสูตรปกติแล้วเราก็ยังมีหลักสูตรภาคพิเศษภาคบัณฑิตนะครับท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายที่ฟังแล้วแม้ชักจะสนใจกฎหมายขึ้นมาก็เชิญสมัครเข้าภาคบัณฑิตได้ใครจบกฎหมายในชั้นปริญญาตรีแล้วแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่สาแก่ใจยังไม่พอแก่ใจอยากจะเรียนในระดับบัณฑิตศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกคณะเราก็ยินดีต้อนรับถ้าท่านเข้ามาได้นะครับ
สุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชัชพล ไชยพรมากๆเลยนะครับที่ได้ให้เกียรติมาแบ่งปันความรู้กับพวกเราในเรื่องของความผิดเกี่ยวกับศาสนาในวันนี้ครับสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจติดตามรายการ ล.จุฬานิติมิติของเราย้อนหลังก็สามารถติดตามรับฟังได้ที่ www.law.chula.ac.th หรือผ่านทาง YouTube Channel LawChula Channel และ Podcast Chula Radio Plus
และในสัปดาห์ถัดไปจะพบกับประเด็นกฎหมายอะไร แขกรับเชิญท่านไหน รับรองว่าน่าสนใจแน่นอน และพบกันได้ที่รายการวิทยุ ล.จุฬานิติมิติ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา 11:05 น.ถึง 11:30 น.ทางสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz สำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาติดตามสาระความรู้และเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการกฎหมายกับรายการจุฬานิติมิติ โดยคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทุกวันอาทิตย์ 11 นาฬิกาทางจุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz